บ้านใหม่ กุญแจซอล ปมร้าวตัดขาดพ่อสำหรับครอบครัวบุญทองกับกรณีที่นางเอกสาวกุญแจซอลหนีออกจากบ้านมากับสามีหนุ่มนักบิน ชนัทเลิศพัฒนาไทย จนกระทั่งมีลูกชายคือน้องเทคออฟ และมีกระแสว่าฝ่ายชายกีดกันไม่ให้ครอบครัวของกุญแจซอลมาเจอ จนทำให้นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่หนึ่งนึกคิดคุณพ่อของกุญแจซอล ตัดขาดความสัมพันธ์กับกุญแจซอล จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่โต ช่วยเล่าย้อนตรงจุดนี้ให้ฟังหน่อย จริงๆเราไม่รู้ว่าเขาคบกันและกันมากแค่ไหน จริงๆการคบกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่มันน่ารักอยู่แล้ว ก็เห็นเขาไปที่บ้านซอนอยู่นะ พอดีมีงานอีเวนต์วาเลนไทน์น่าจะวันที่สิบกุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิด เป็นงานอีเวนต์ที่จะเอาซอนและแฟนมาออกงานคู่กันปรากฏว่าไม่มาทั้งสองคน ก็เลยไม่รู้ว่าหนีออกจากบ้าน ไม่ได้กลับบ้านแล้ว ความรักครั้งแรกของสาวกุญแจซอล คือนาวาอากาศโท นัท เลิศพัฒนาไทย ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึงสิบปี ช่วงระหว่างที่คบหาดูใจกัน ได้เข้าออกบ้านสาวกุญแจซอล เปรียบเสมือนญาติไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และทางคุณพ่อคุณแม่ของสาวกุญแจซอล ก็ชอบหนุ่มนัทพอหน้าที่การงานดีไม่ทำให้ลูกสาวตนลำบาก และคบกันไม่ถึงสองเดือน และมีปรึกษาทางครอบครัวบุญทองถึงเรื่องแต่งงาน แต่ทางด้านคุณพ่อนึกคิดบอกมันเร็วไป ส่วนคุณแม่เองก็ยุ่งบอกเลยทั้งคู่ให้รอก่อน แต่อย่างไรก็ตามคุณแม่ได้ออกมาเปิดเผยว่าจะเตรียมการ์ดแต่งงานของชำร่วยเป็นที่เรียบร้อย แต่ครอบครัวฝ่ายชายบอกว่าทางด้านคุณแม่ของสาวกุญแจซอลเรียกไปยี่สิบล้านแต่คุณแม่ไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงกับทางสื่อว่าจริงๆแล้วเรียกค่าสินสอดไปสองล้าน กุญแจซอลและนัทจดทะเบียนสมรสกันในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ หลังจากที่ออกจากบ้านมาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ สาวกุญแจซอลยกเลิกสัญญากับทางวิกหมอชิตด้วยเหตุผลที่ตนมีน้อง โดยมีหนุ่มนัทพาไปยกเลิกสัญญา